ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ออกหมายยิงปลาครับ มาสายแล้วครับ หมายก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่ ประมาณสองกิโลเมตร หมายข้างหน้าพี่ชายผมนะครับ เป็นคลอง จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาหายิงปลาช่อนครับ แต่ว่าปลาที่เจอนี่ตอนขึ้นมายังไม่ทันได้เปิดคลิปยังไม่ทันได้เตรียมอะไรมีปลานิลครับนะครับตัวหนึ่ง แต่ตัวไม่ใหญ่ครับปลานิล ปลาไหมนี้นี่ ตัวใหญ่จะค่อนข้างเอ ปลาที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่หน่อยก็คือจะเป็นปลาพวก ปลานวลจันทร์ปลายี่สก แล้วก็ปลาช่อนครับ แต่ปลานิลนี่ตัวไม่ใหญ่ครับ มีน้อยตัวมากมีห่างตัวมากที่จะเห็นตัวใหญ่ ปลานิลนะครับ ก็เลยมาพามาออกหมายลองดู แต่ก็สายแล้วเกือบเที่ยงแล้ว สิบโมงกว่าเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วมั้งครับตอนนี้ แต่ก็ยังไม่เจอเป้าหมายของเราครับเป้าหมายของเราคือปลาช่อน แล้วก็ปลาอื่นๆ ก็สำหรับใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาออกหมายยิงปลาครับ โอ้ปลานิลลอยเป็นฝูงนะครับมาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ ลอยมาเป็นฝูงนะครับ แต่ลอยลึกนะครับแบบนี้ ยิงก็คงจะยากอยู่ที่จะโดน เดี๋ยวรอให้เขามาตรง หน้าที่เรายิงถนัดถนัดก่อน ครับลอยเป็นฝูงนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ ยังไม่ได้ยิงสักทีเลยนะครับในวันนี้ ยังไม่ได้ยิงปลาสักทีเลย ลอยเป็นฝูงครับเนาะเข้าหน้ากล้องแล้ว ตรงใบไม้ครับ นี่ครับ นั่นเป็นฝูงเป็นฝูงเลย ไปละ วิ่งไปละหนึ่ง โดนสิ ปลานิลครับตัวไม่ใหญ่ ไซส์สวยอยู่ครับ อย่าตกล่างนะปืน นะครับ วิ่งจูดจูดเลย แต่ตัวไม่ใหญ่ครับผมเลือกตัวใหญ่สุดแล้วนะประจำฝูงนะ เดี๋ยวเอาปลามาขึ้นมาให้ดูครับหรือเปล่า ยังลอยเฉยเลย อ๋อติดกิ่งไม้ข้างล่างอีก กิ่งไม้แห้ง อย่าขาดนะ ปลาตัวเล็กซะเลยซ้ำนั่นเนี่ย โอ้ยเนาะ เออเว้ย ก็ไม่รู้ใครมาทำห้างไว้นะครับตรงนี้ แต่ยังว่านะครับแต่บ้านผมเขาไม่หวงไม้กัน ใครมาก่อนก็ได้ยิงก่อน เออ อ๋อ อืมจะขึ้นมาไหม เดี๋ยวขอเก็บปลาครับ เดี๋ยวจะ เปิดให้ดูไซส์ปลากัน สักพักครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ขนาดใหญ่สุดของฝูงนั้นแล้วครับนี่ นะครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ในกล้องเห็นไหมไม่เห็นก็ขออภัยด้วยครับ โอเคครับเก็บปลากันครับรอลุ้นดูตัวต่อไปกัน นี่เป็นฝูงแล้วมันต้องเข้ามาอีกแน่นอน เมื่อกี้ก็โผล่อยู่ตรงหน้านี้อยู่สองตัว น่าจะเป็นฝูงเดียวกัน ครับติดตามดูตัวต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เมื่อกี้ก็ลอยขึ้นมาเป็นฝูงอีกนะครับตรงนี้ เมื่อกี้ผมยิงตรงนี้ตัวแรกครับผมยิงยิงตรงนี้แล้วตัวนี้มาขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่มันบังครับยิงไม่ได้ ฝูงเดิมนะครับ ประเด็นฝูงเดิม ยังไม่เจอปลาช่อนสักตัวนะครับ สภาพไม้ก็เป็นคลองยาวครับ คลองจะยาวขึ้นไปนู่นครับเลี้ยวขึ้นไปข้างบน เลี้ยวขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะมีไอ้อ่างเก็บน้ำลูกใหญ่อยู่ข้างบนนี้อีกลูกหนึ่ง ตัวนั้นก็ไม้ธรรมชาติครับแต่น้ำมันออกดำๆหน่อย ใสแบบดำๆแดงๆหน่อยผมเลยไม่ไป ก็เลยเข้ามาตรงนี้ดีกว่า น้ำใสเห็นปลาชัดหน่อย เป็นคลองติดต่อกันลงไปถึงนู่นนะครับถึงหมู่บ้านของผมเลย ยาวครับ ลูกนี้น่าจะหนึ่งกิโลเมตรครึ่งความยาว นะครับปลานิลจะอยู่ไกลครับ อุ้ยลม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  กิ่งมะเดื่อมันทนไหมเนี่ย วาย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  เฮ้ยอย่าลมดิ อย่าลมอย่าลม งุนเงียนงุนเงียน <laughs> โคตรเฉียวโคตรเฉียวเลย โคตรเฉียวเลย เออบอกว่าอย่าลมยิ่งพัดแรงเข้าแรงเข้า จะได้ยิงปลาไหมเนี่ย ลมแรง เป็นยังไงไกลจัง โอ้ ตกต่ำเกินครับ ยังไม่ถึง เล็งตรงตัวเลยลูกเลยตก ลอดท้องไปครับ ลอดท้องไม่เยอะเกือบละ ย้ายไม้กันครับปลาไม่ค่อยขึ้นแล้ว ย้ายไม้ดีกว่าตรงนี้ลม เสียว โอเคครับไปดูกันจุดอื่นครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูจุดนี้กันบ้างครับ เพิ่งนั่งได้แป๊บเดียวครับ ขึ้นเลยครับ ปลาช่อนใหญ่ ไซส์น่าจะโลกว่าๆอยู่อยู่ตรงฝั่งโน้นครับ ตรงพุ่มหญ้าฝั่งโน้นครับ ผมยังไม่ทันได้ขึ้นยาง เพิ่งขึ้นมานั่งปุ๊บ มองไปนี่ โอ้ขาวโพลนเลยครับตัวเบ้อเร่อเลย ครับรอลุ้นดูครับมันจะได้ยิงไหมปลาช่อนตัวนี้ แล้วถ้าได้ยิงเนี่ยมันจะโดนไหม ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยเสียดาย ถ้าได้ขึ้นยางไว้นะก็คงจะไม่ได้ช็อตยิงหรอก ถ้ายิงโดนนะ เพราะว่าขึ้นมานั่งปุ๊บก็เจอเลย แต่ตอนนี้ลงไปแล้วครับแต่รอดูรอบใหม่ครับ จะได้ยิงไหม ก็จะขึ้นไม่เจอให้เห็นอีกไหม ติดตามรับชมดูครับ หิวทันทีเลยเห็นกล้วยสุก โอเคไปสรุปผลงานแล้วกลับบ้านกันครับ ครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับหิวข้าวแล้ว นี่ก็บ่ายกว่าๆแล้ว นะครับ ประมาณบ่ายสองโมง ผมก็ว่าจะกลับแล้วครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ เต็มเดียวครับ ปลานิลแต้มที่ยิงให้ดูครับ เจอปลาช่อนใหญ่ก็ไม่ได้ยิงครับ มันขึ้นมารอบที่สองนี่ไอ้ตรงต้นมะเดื่อ ขึ้นมารอบสองผมนึกว่าไม่ใช่ปลา ตัวแดงเลย ผมก็นึกว่าใบไม้มัน ลอยอยู่ใต้น้ำผมเลยไม่ยิง ตัดสินใจไม่ยิงพอมันออกไปแค่นั้นเท่านั้นแหละ เสียดายโคตรเสียดายเลย หลังจากนั้นก็ไม่ขึ้นอีกเลยปลาตัวนั้น ย้ายไปย้ายมาก็ ย้ายมาอีกสามที่ก็ไม่มีปลาให้ยิง ไม่มีตัวเลย เจอแต่ห้างเขามาทำไว้ยิงปลา มันน่าจะเกี่ยวกันอยู่กับว่าคนมายิงเยอะ ต้นไม้ต้นไหนก็มีแต่คนทำห้างยิงปลา บางต้นนี่เปลือกต้นไม้นี่ ถลอกออกหมดเลย ลอยปีนขึ้นปีนลง มันคงจะ โดนคนกวนบ่อยแล้วครับปลามันถึงไม่ค่อยลอย ไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยได้เห็น แต่ก็ได้ตัวเดียวก็ถือไม่แห้วครับ แต่ก็ไม่มันเท่าไหร่ ตัวเดียว ครับ ไซส์ก็ประมาณ ห้านิ้ว ห้านิ้วได้ ก็ไม่แห้วครับตัวเดียว สรุปผลงานมันก็ได้ตัวเดียว แต่วันหน้าจะไปทำ ยิงที่อื่นให้ดูไปทำคลิปยิงที่ปลาที่อื่นให้ดูครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาตรงนี้ก็นึกว่าจะปลาจะลอยเยอะเพราะว่านานๆเข้ามาที แต่ที่ไหนได้มีแต่ห้างคนมาทำยิง มีแต่ห้างคนมาทำขึ้นไว้ซุ่มยิงปลา มั้งทำให้ปลาไม่ค่อยลอยไม่ค่อยเจอตัวปลา โอเควันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้ ก็ขอฝากผู้ที่เข้ามาดู ช่วยกดไลค์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สไนเปอร์รอยอพอกระเทินครับหรือว่าหนุ่ม PL หรือว่าผู้หอสายล่านะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ